มาค่ะ แคปออโต้เข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นตัว Z Edition Entry นะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้เข้ามาสดๆ ร้อนๆ เกียร์ออโต้ที่สำคัญไมล์หมื่นเดียวเท่านั้นลูกค้า ราคาสุดพิเศษ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สีขาวเดิมๆเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เขาจะครอบด้วยโครเมียมด้านบน เป็นสีดำ piano black สามชั้น ส่วนตัวไฟนะ เป็นไฟใหม่เรียบร้อย มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกหรือว่าตัวเปิดนะคะ เขาจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวตัวรถนะ และที่สำคัญแม็กไลเนอร์ไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ไม่เตี้ยไม่สูงจนเกินไปผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้เป็นตัวออโต้นะคะ คันนี้ภายในจะเน้นเป็นในส่วนของสีดำคอนโซลด้านหน้าอาจจะไม่ได้เหลือพื้นที่ไว้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป ตัวจอคือเดิมๆจากศูนย์นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างเลยนะ ในส่วนของโหมดแอร์ สี่จุดสี่ มุม ปรับโหมดแอร์ด้านล่าง manual นะคะ จุดเสียบ power outlet สอง จุดมีมาให้นะคะ ช่องใส่ของด้านล่าง ช่องใส่แก้วน้ำสองจุดนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ มีโหมด Eco แล้วก็ Power ให้ลูกค้านะคะ เลือกใช้งานเลือกเล่นกันได้เลยที่สำคัญนะคะ เป็นตัวกระบะแต่มีที่พักแขนมาให้ช่องใส่ของนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะเนี่ยอ่ะในส่วนของด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำไม่โทรมบอกอย่างนี้ดีกว่าสภาพบอกเลยว่าสวยๆ ปิ๊งๆ เก็บแค่ฝุ่นอย่างเดียวแล้วกันคันนี้นะคะ เบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นลายใหม่มีแบบเหมือนเป็นปีกนะคะรองรับตัวเราด้วยโฉมปี สองพันยี่สิบสาม ให้มาค่อนข้างที่จะดูดีเลย เดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบบแคปเปิดได้นะคะ ลูกค้าเรียกว่า smart cab เนาะก็นี่เลยขึ้นลงสะดวกนะคะนี่นะด้านหลังนะคะ ไม่คับแคบเลยตัวเบาะนะคะ ด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะลูกค้าแล้วก็จะมี soft touch นุ่มๆด้านหลังนะคะ นั่งก็ไม่ปวดเมื่อยแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าว่าแคปก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าสี่ประตู แต่ก็คือเน้นใช้งานของจริงนะคะ ขนคนได้จุของได้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนในราคา สี่แสน กว่าบาทนะลูกค้า ใครที่สนใจไอ้ฝากไว้ด้วย โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย